5 สิ่งของอันตรายที่ไม่ควรเก็บบนรถค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ มีอะไรบ้างไปรู้จักกันเลยค่ะ 1. ไฟแช็ก หากจอดรถตากแดดเป็นเวลานาน จะเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหมค่ะ 2. กระป๋องสเปรย์ เมื่อถูกความร้อน แก๊สในกระป๋องจะขยายตัว ทำให้เกิดประกายไฟและระเบิดได้ค่ะ 3. แบตเตอรี่สำรอง สารลิเธียมในแบตเตอรี่เป็นโลหะ ซึ่งไวต่อปฏิกิริยาเคมี เมื่อได้รับความร้อน จะทำให้เกิดการลัดวงจรและระเบิดได้นะคะ 4. โทรศัพท์มือถือ ความร้อนจะทำให้วงจรโทรศัพท์ได้รับความเสียหาย หากเปิดใช้งานจะเสี่ยงต่อการระเบิดได้ 5. น้ำแข็งแห้ง เมื่อระเหิดจะกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ทำให้ผู้ที่อยู่ในห้องโดยสารหมดสติค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee.com ขอขอบคุณค่ะ